ข้าวนะครับมีความนุ่มต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมเล่าจากประสบการณ์ผมเลยแล้วกันนะครับ ก็เดิมทีเนี่ยเราขายข้าวหอมมะลิเก่าอยู่แล้วให้กับร้านอาหาร พวกร้านอาหารตามสั่งร้านอาหารครอบครัวอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าผมก็ไปทานนะครับ ปรากฏว่า2ร้านเนี้ยความนุ่มไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอ้ยแปลกใจว่าทำไมความนุ่มมันไม่เหมือนกันทั้งๆที่ใช้ข้าวเดียวกันนะครับ ผมเดานะครับว่าอาจจะเกิดจากปริมาณน้ำหรือเปล่านะครับ ก็เลยลองหุงข้าวเก่านี่แหละนะครับ ข้าวหอมมะลิเก่า เลยทดลองดูนะครับ ก็เป็นข้าว 1 ส่วน น้ำ 1.25 ส่วนนะครับ กับอีกอันนึงก็คือข้าว 1 ส่วน แล้วก็น้ำ 1.5 ส่วนนะครับ ปรากฏว่าพอหุง 2 ตัวนี้ครับ พอมันหุงสุกแล้วนะครับ ข้าวก็เรียงตัวสวยปกตินะครับ แล้วพอทาน เฮ้ย ปรากฏว่าตัว 1.5 เนี่ยมันนุ่มมากกว่านะครับ พอทานแล้วอ้าวมันนุ่มมากกว่านะ แต่ลักษณะการฟูการอะไรเนี่ยเหมือนกัน แต่พอมากิน 1.5 ส่วนเนี่ยมันนุ่มกว่านะครับ ก็เลยคิดว่าอ๋อ หรือจริงๆแล้วร้านอาหารที่ใช้ข้าวเดียวกันนะครับ เขาใส่น้ำปริมาณที่อาจจะยังไม่พอเหมาะ มันดึงศักยภาพความนุ่มของข้าวออกมาได้ไม่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเดาว่าเอ๊ะอาจจะเกิดจากน้ำหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการหุงข้าวเรื่องพวกนี้นะครับ ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับ การหุงอัตราส่วนของน้ำมีผลต่อความนุ่มของข้าวด้วยหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ